สวัสดีค่ะ How to หายไปนานเลยนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยได้ twelve plus นะคะ Colorista Japan นะคะ ตัวนี้เลยมาเป็นสปอนเซอร์ให้นะคะ โดยที่เขาส่งมาให้ทั้งคอลเลกชันเลยนะคะ คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชัน Japan ค่ะ มาดูกันว่าข้างในเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้าง วืฟ ทั้งหมดนี้นะคะ ตัวที่เด่นๆก็จะเป็น สอง ตัวนี้ที่เป็นแป้งนะคะ โดยที่ตัวสีขาวเนี่ยจะเป็นแป้งเนื้อวิ้งนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นแป้งเนื้อ matte นะคะ ก็มี บี บี ครีมนะคะ ลิปสติกมาสองสี แล้วก็ อายแชโดว์เพียบเลยนะคะ ตัวที่เป็นตัวที่เก๋มากก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Hair Color Tint นะคะ เป็นตัวสองตัวเนี่ยที่ใช้เหมือนแบบเก๋ๆเปลี่ยนเป็นตัวเปลี่ยนสีผมนะคะกันเลยนะคะ เราใช้ตัว Extra บี บี Cream นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ แตะลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถบีบมาเพิ่มนะคะ หลังจากที่เราลงทั้งหน้าแล้วนะ ในบริเวณที่ต้องการปกปิดนะคะ ก็คือเป็นช่วงใต้ตานะคะ แล้วก็ อย่างมดมีรอยสิวบริเวณคางนะคะ ก็เพิ่มลงไปนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วค่อยๆกดกดกดลงไป เกลี่ยให้กระจายออก มันก็จะเหมือนเป็นการที่เราทำไฮไลท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เหลือนิดนึง แล้วก็แตะตรงที่จมูกนะคะ แล้วก็หน้าผากนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราใช้ตัวแป้งที่เป็นเนื้อ matte นะคะ คือข้างหลังเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่า โฟร์ เอ็กซ์ Oil Control นะคะ ซึ่ง เอ่อ มี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้เนี่ยมดจะใช้ แปรงนะคะ แตะ เพื่อมันจะได้ดูบางเบานะคะ มดจะลงบริเวณกรอบหน้าค่ะ เบาๆ แล้วก็เน้นลงตรงช่วงกลางหน้านะคะ คือกรอบตรงนี้เราอยากให้มันดูเป็นแบบ matte matte หน่อย ไม่อยากให้ดูแบบเงาออกไป เพราะมันจะได้ดูเหมือนแบบหน้ามันจะดูแบบ พอ matte ปุ๊บหน้ามันจะดูแบบกระชับอะนะคะ ถ้าดูเงาเนี่ยมันจะดูแบบอิ่มฟูนะคะ ก็แตะไปแล้วก็จากนั้นก็ลงตรงช่วงที่เราต้องการคุมมัน ก็คือมดเป็นคนผิวผสม ฉะนั้นมันก็ลงตรงช่วง T-zone นะคะ อ่ะเรียบร้อย ต่อด้วยแป้งตลับขาวนะคะ ตัวนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่า Wing Powder นะคะ เป็น เอช พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะ Wing Powder เนี่ยเราจะลงตรงช่วงกลางหน้าค่ะ แล้วก็ปัดทับไปแบบนี้ แล้วก็กระจายวนๆออกไปนะคะ เพราะว่ามดต้องการให้บริเวณตรงช่วงนี้นะคะ มันดูวิ้งวิ้งฉ่ำๆหน่อยนะคะ แล้วก็ลงในตำแหน่งที่ต้องการไฮไลท์ค่ะ ก็คือกลางตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ รอบๆปากนิดนึง ปลายคางนิดนึง แล้วก็ปัดลงมาถึงตัวเราเลยนะคะ แล้วก็ปัดสะบัดขึ้นไปข้างบนแล้วให้เลือกใช้สีใดสีหนึ่งนะคะ อันนี้แล้วแต่ผิวสภาพผิวเลยกัน ถ้าคุณผิวแห้ง คุณก็ใช้แบบวิ้งก็ได้ มันจะทำให้ดูผิวฉ่ำดีนะคะ ถ้าเกิดคุณผิวมันก็คุณก็ใช้แบบคุมมันไปนะคะ แต่ว่าถ้ามีทั้งสองสีก็ใช้มันไปทั้งสองสีเลยค่ะ ก็ใช้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะมาต่อตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Highlighter นะคะ เอ่อ มันก็คือสามารถไฮไลท์ได้ทุกตำแหน่งทุกจุดนะคะ เราหาแปรงเล็กๆมาก่อน ตรงบริเวณขอบตาล่างนะคะ วันนี้เราจะแต่งแบบคาวาอี้คาวาอี้เป็นแนวแบบ Japan นะ ก็ ลงไปได้เลยค่ะ เขาเน้นใต้ตาตุยนะคะ ตุยอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องเพิ่มอะไรมาก เราก็เพิ่มความตุยเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วพอเหลือตรงปลายแนะนำว่าให้แตะนี่ อ่า มันจะเพิ่ม เป็นไฮไลท์ขึ้นมานะคะ นะ จมูกเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็ ลงไปเลยนะคะ ตรงโหนกคิ้ว ตรงขอบปากนิดนึงนะคะ เห็นไหมตำแหน่งไฮไลท์เกิดขึ้นแล้วนะ เราอาจจะเพิ่ม ได้อีกนิดนึงนะคะ อาจจะใช้แปรงใหญ่ขึ้นไปหน่อยนะคะ แตะตรงช่วงนี้ นิดนึงค่ะ มาถึงตัว Eyeshadow นะคะ มดเลือกตัวนี้นะคะ มันเป็น Multi Eyeshadow นะคะ Number ศูนย์หนึ่ง นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสีที่มีเนี่ย ดูดิ ชมพูทอง แล้วก็น้ำตาลมันเป็นสีที่แบบ เอ่อ ใช้ได้ง่ายๆ จริงๆ อันอื่นก็ใช้ได้ง่ายๆนะ มันก็จะมี มันก็จะมีสีขาว สีม่วง สีเทานะคะ อันนี้ก็ smoky ได้เนาะ จริงๆทุกอัน smoky ได้แหละ แต่ว่า มันก็ดูที่โทนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบาๆหน่อย ก็จะเป็นสีมุก สีชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาล ศูนย์หนึ่งก่อนนะคะ เริ่มที่เราใช้แปรงที่เขาให้มาเนี่ยแหละค่ะ มาแตะสีน้ำตาลก่อน เราก็ลงไปเลย เป็นขอบตานะคะ สร้างขอบไปเหมือนกันค่ะ เอาแปรงหัวใหญ่ค่ะ แตะสีทองนะคะ นัวห่วงหัวตาเข้ามาค่ะ นัวเข้ามาเลย อ่า แต้มลงไปตรงช่วงขอบตาล่างด้วย ให้มันมีเงาสีทองเกิดขึ้น สีชมพูนะคะ แตะเพิ่มเข้าไปค่ะ เหมือนเป็นการแบบลงเบ้าตรงเนี้ย คือ ให้มันดูมีมิติเกิดขึ้นเห็นปะ อย่ามองผ่านค่ะ สีชมพูเนี้ยมันเป็นชมพูอมส้มใช่ไหมเราก็ใช้แปรงที่มันหัวแบบ จะใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะเล็กก็ไม่เล็กนะคะ แตะค่ะ คือจำไว้ว่าเมื่อมันเป็นสีค่ะ มันสามารถใช้กับแก้มก็ได้ ถ้ามันแต่งตาก็ได้แก้มก็ได้นะคะ แล้วเราก็ปัด เข้าหน้าหนาวใช่ไหมหน้าหนาวต้องปัดอย่างนี้ ปัดเกอิชาค่ะ ปัดให้มันดูอยู่แค่ โหนกแก้มเนี้ยแล้ววนขึ้นตรงเนี้ย แค่นี้พอ ปัดแก้มแบบเกอิชานะคะ ก็เคยสอนไปแล้วนะคะ หลาย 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 หลายวิดีโอเหมือนกันนะ ลองไปหาดูมันจะอินมากนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนี้ มันจะดูแบบเหมือนแก้มเลือดตรงช่วงโหนกแก้มอะค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ตัว liner ตัวนี้นะคะ แปรงเนี่ยหัวเขาจะใหญ่เหมือนเป็นเมจิกนี้นะคะ เราจะเขียนแบบนี้นะ คือ เป็นเส้นที่ชิดขอบตามากๆนะคะ โดยที่เราค่อยๆแตะ คือแตะเหมือนเป็น dot ๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหัวแบบนี้มันจะปื๊ดลากปื๊ดแบบมากไม่ได้ แตะไป เหมือนสร้างขอบอะค่ะ จากนั้นค่อยลากเส้นมาต่อกันนะคะ พอเราลากเส้นเชื่อมกันเรียบร้อยนะคะ เราเหลือกตานิดนึง แล้วก็คลิกคลิกคลิกเป็น inner liner ค่ะ จากนั้นนะคะ เราบล็อกขอบตาล่างเลยค่ะ ไปใน inner ของขอบตาล่างนะคะ โดยค่อยๆ แตะ แตะ แตะลงไปอย่างนี้ ในส่วนของลิปสติกมีสองสีนะคะ Orange Summer กับ Pink Fuchsia นะคะ อ่า มันจะใช้สี Orange ทาลงไปก่อนนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อครีมมี่ค่ะ พอทาเนี่ย แนะนำให้ทาจากแท่งเพราะว่ามันจะสวยกว่ามากๆ คือเนื้อมันจะเป็นเหมือนแบบ เคลือบไปกับปากเลยอะค่ะ ส่วนอีกสีนึงนะคะ Pink Fuchsia นะคะ มันจะออกโทนชมพู ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันรู้สึกมันชอบตัวนี้แล้ว แต่ว่าอยากจะเพิ่มให้มันมีชมพูนิดนึงนะคะ ก็จะใช้แปรงเนี่ย แตะแล้วก็ ลงตรงช่วงกลางปาก เบาๆแค่นั้นนะคะ ก็พอมันก็จะได้เป็นปากที่มันมีสองมิติสองสีนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะคะ twelve Plus Colorista Japan นะคะ ก็สีที่มีมาให้เนี่ยเป็นสีที่สามารถแต่งได้ทุกวันแน่นอน แล้วก็สามารถ adapt เป็นแบบเข้มแบบที่มดแต่งให้ดูนะคะ มันก็คือจะดูเป็นแนวที่เป็น Japan นิดนึง คือเขาเน้นการเขียน รูปตาที่แบบเห็น liner ชัดเจน เป็นการบล็อกตาไว้เพื่อให้ตาดูกลมโตนะคะ นอกนั้นก็แล้วแต่ชอบเลยว่าอยากจะเล่นสีสันแบบไหนนะคะ หวังว่า how to นี้นะคะจะชอบกันนะ แล้วก็เอ่อ twelve Plus ราคาเขาก็จะไม่แพงค่ะ มันก็จะอยู่ที่แบบ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ประมาณนี้เองนะคะ ยังไงไปลองดูค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ